สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างฮอตแนมฮอตสเปอร์พบกับเชลซีราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อเสมอควบครึ่งครับฮอตแนมฮอตสเปอร์เตรียมเปิดสนามฮอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซีโดยเจ้าบ้านสเปอร์ภายใต้การนำทีมของโจเซ่มูรินโญ่บรรยากาศในทีมเวลานี้ไม่ดีเอาซะเลยนะครับแถมสภาพทีมเองก็ยังไม่พร้อมรบโดยเฉพาะในรายของแฮร์รี่เคนดาวยิงประจำทีมและเซอร์คิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายที่บาดเจ็บนะครับส่งผลกระทบต่อทีมโดยตรงบวกกับการมีปัญหากับแซออริเย่ด้วยทำให้ภาพรวมของทีมนั้นดูไม่ดีเอาซะเลยนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลประเดิมชัยนัดแรกของตัวเองได้แล้วนะครับหลังจากเข้ามาคุมทีมเป็นเกมที่สองซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สามแล้วนะครับในส่วนของความพร้อมวันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับนักเตะในทีมพร้อมรบทุกตำแหน่งกำลังใจทีมนั้นกลับมาดีอีกครั้งนะครับดูแล้วเกมนี้เชลซีดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับแม้ว่ารูปเกมการเล่นอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่นาทีนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังมีภาษีดีกว่าเจ้าถิ่นเยอะนะครับดังนั้นในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยด้วยองค์ประกอบภาพรวมแล้วพวกเขานั้นพร้อมที่จะเป็นผู้ชนะมากกว่าทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยเชลซีสกอร์ที่คาดเชลซีบุกตบสเปอร์ ศูนย์หนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน